สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารทำงานต่อไป โดยในการประชุมของคณะกรรมการสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับได้รับการโหวตให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ทำทีมต่อไปแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับจะมีกระแสออกมาว่าจะปลดเบรนแดน ร็อดเจอร์หลังจากผลงานที่ทำทีมพ่ายแพ้ต่อวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไปในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่หลังจากที่ได้มีการประชุมกันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับคณะกรรมการและคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรก็ได้พิจารณาว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์สมควรที่จะได้รับความเชื่อมั่นต่อไปแม้ว่าผลงานล่าสุดของเขาครับจะไม่สามารถพาทีมคว้าชัยชนะในศึกพรีเมียร์ลีกได้นับตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับแต่ด้วยผลงานของเขาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาครับเป็นการการันตีว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์ยังเป็นกุนซือที่ดีและมีฝีมืออยู่โดยร็อดเจอร์เองครับก็ได้ออกมากล่าวยอมรับว่าเขายังรักสโมสรแห่งนี้และพร้อมที่จะทุ่มเทและทำสโมสรแห่งนี้ให้ก้าวต่อไปในอนาคตได้ครับ โดยคุณต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาได้กล่าวมาว่าครับเขาต้องขอบคุณมาตรการการเข้าออกสหราชอาณาจักรซึ่งทำให้ตัวเขาเองครับได้เข้ามาใกล้ชิดกับนักเตะมากขึ้นโดยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับคุณต๊อบเองก็ได้ใกล้ชิดกับทางด้านนักเตะและก็เบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้รู้วิธีการทำงานรู้ถึงแนวทางวิธีการสร้างทีมในอนาคตรวมไปถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในสโมสรครับทำให้คุณต๊อบเองก็ได้พิจารณาไว้วางใจให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ทำงานต่อไป และนี่ครับคือ 5 เหตุผลที่เบรนแดน ร็อดเจอร์สมควรที่จะได้อยู่กุมบังเหียนสโมสรแห่งนี้ต่อไปในอนาคตครับ เริ่มกันที่เหตุผลแรกครับเลสเตอร์ซิตี้จะไม่ตกชั้น ในซีซั่นนี้ครับแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะผลงานไม่ดีครับแต่เบรนแดน ร็อดเจอร์ก็สามารถทำทีมอยู่ในอันดับกลางตารางได้นะฮะทำให้โอกาสที่จะรอดตกชั้นก็เป็นไปได้สูงแม้ว่าในพื้นที่สโมสรยุโรปจะเป็นไปได้ยากครับแต่ด้วยปัจจัยหลายอย่างทำให้ฤดูกาลนี้ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้ก็ทำให้บอร์ดบริหารพิจารณาว่าการไม่ตกชั้นก็สมควรแล้วกับทีมเลสเตอร์ซิตี้แม้ว่าทีมของเขาครับจะมีความทะเยอทะยานมากขึ้นหลังจากคว้าอันดับที่ 5 มา 2 ปีติดแต่ด้วยการที่สโมสรมีปัญหาเกิดขึ้นมามากมายตั้งแต่ต้นฤดูกาลทำให้บอร์ดบริหารพิจารณาว่าโรเจอร์สมควรที่จะอยู่กับสโมสรต่อไป และในฤดูกาลนี้ครับโอกาสที่จะตกชั้นมันก็น้อยมากไปด้วยครับเนื่องจากว่าทีมเลสเตอร์ซิตี้เองครับยังมีแต้มห่างจากโซนตกชั้นไปถึง 9 คะแนนและมีโปรแกรมการแข่งขันที่น้อยกว่าคู่แข่งถึง 2 นัดนั่นก็ทำให้สโมสรมีโอกาสที่จะไม่ตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพเป็นอย่างมากครับนี่ก็เป็นเหตุผลแรกครับไปต่อกันที่เหตุผลที่ 2 ครับโอกาสในการคว้าพื้นที่สโมสรฟุตบอลยุโรป แม้ว่าในอันดับตารางคะแนนครับเลสเตอร์ซิตี้จะอยู่ในอันดับที่ 11 ครับแทบที่จะหมดลุ้นในพื้นที่สโมสรฟุตบอลยุโรปแล้วก็เป็นได้แต่ด้วยเส้นทางของฟุตบอลสโมสรยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกที่เลสเตอร์ซิตี้กำลังจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนั่นก็ทำให้พวกเขาครับมีความหวังอีกครั้งที่จะกลับไปลงเล่นในศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปในซีซั่นหน้าโดยแชมป์รายการนี้ครับจะได้สิทธิ์ไปเล่นในศึกยูโรปาลีกในซีซั่นหน้าในรอบแบ่งกลุ่มครับนั่นก็ทำให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับหมายมั่นปั้นมือว่ารายการนี้อาจจะเป็นบันไดให้พวกเขากลับไปสู่ฟุตบอลสโมสรยุโรปในซีซั่นหน้าก็เป็นได้ครับก็อย่าเพิ่งทิ้งความหวังนะครับรายการนี้ถือว่าเรามีโอกาสเป็นอย่างมากหากทีมกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ไปต่อกันที่เหตุผลที่ 3 ครับแฟนฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ยังให้การหนุนหลังผู้จัดการทีมรายนี้ แม้ว่าผลงานของเลสเตอร์ซิตี้ครับจะไม่ดีมากในฤดูกาลนี้แต่แฟนบอลส่วนมากครับก็ยังให้การหนุนหลังเบรนแดน ร็อดเจอร์ในการทำทีมต่อไปโดยมีส่วนน้อยแค่นั้นครับที่จะไม่เห็นด้วยกับการสนับสนุนผู้จัดการทีมรายนี้โดยแฟนบอลกลุ่มใหญ่ครับยังคงเชื่อมั่นว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์จะสามารถพาทีมกลับไปสู่จุดเดิมได้ครับแม้ว่าในช่วงนี้ครับทีมของเขาจะไม่สามารถเก็บชัยชนะมา5นัดติดต่อกันแต่ด้วยการที่เบรนแดน ร็อดเจอร์เคยสร้างทีมประสบความสำเร็จมาในช่วง 2-3 ซีซั่นที่ผ่านมานั่นก็ทำให้แฟนบอลส่วนมากครับยังคงมั่นใจในการทำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์และพร้อมจะสนับสนุนผู้จัดการทีมรายนี้ต่อไปในอนาคตครับนี่ก็เป็นเหตุผลที่ 3 ครับ ไปต่อกันที่เหตุผลที่ 4 ครับอาการบาดเจ็บของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ ก็ต้องยอมรับกันเลยครับว่าในซีซั่นนี้ครับปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้เป็นปัญหาหลักของพวกเขาในซีซั่นนี้ครับซึ่งช่วงต้นฤดูกาลครับทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ต้องประสบปัญหาจากผู้เล่นตัวหลักได้รับบาดเจ็บทั้งเวสลีย์ โฟฟาน่าครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการขาหักในแมตช์อุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับบียาร์เรอัลรวมไปถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะหลายรายต่อมาครับทั้งนักเตะแกนหลักอย่างจอห์นนี่แวนทิโมธี กาสตานริคาโด เปร่ารวมไปถึงเจมี่วาร์ดี้ครับซึ่งเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนานและก็ทำให้เหตุผลนี้ครับเป็นเหตุผลที่ทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์ไม่สามารถจัด shape ทีม 11 ผู้เล่นตัวจริงได้ดีที่สุดตามที่เขาต้องการผลการแข่งขันจึงไม่เป็นอย่างที่เราต้องการช่วงที่ผ่านมาครับ แม้ว่าในช่วงนี้ครับนักเตะจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บหลายรายแต่นั่นก็อาจจะช้าไปสำหรับการลุ้นพื้นที่สโมสรฟุตบอลยุโรปเพราะว่าทีมของเขาเองครับต้องประสบปัญหามาโดยตลอดทั้งนักเตะได้รับบาดเจ็บรวมไปถึงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่เล่นงานสโมสรของเขามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับและก็ทำให้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับที่เรามองว่าการที่เบรนแดน ร็อดเจอร์ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในซีซั่นนี้เกิดจากกลุ่มนักเตะส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไปต่อกันที่เหตุผลที่ 5 ครับเหตุผลสุดท้ายสำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับนั่นก็คือความสำเร็จของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ซึ่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาครับเบรนแดน ร็อดเจอร์พาทีมเลสเตอร์ซิตี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับโดยเขารับงานต่อจากโคลดปูเอลที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในช่วงปี 2018 โดยเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับได้เข้ามากุมบังเหียนทีมเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2019 และสามารถพาทีมจบอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก 2 ซีซั่นติดต่อกันรวมไปถึงผลงานชิ้นโบแดงครับด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ FA ครับครั้งแรกครับประวัติศาสตร์ของสโมสรในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเบรนแดน ร็อดเจอร์จึงสมควรได้ทำทีมต่อไปเพราะด้วยการยกระดับทีมเลสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาในช่วง 2-3 ปีหลังนี้เองครับทำให้บอร์ดบริหารมองว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์ยังคงเป็นกุนซือที่จะทำให้ทีมประสบความสำเร็จในอนาคตด้วยความทะเยอทะยานของตัวเขาและก็สโมสรครับจะทำให้แฟนบอลมั่นใจมากขึ้นว่าสโมสรจะกลับไปสู่จุดเดิมได้ครับและด้วยการวางนโยบายของเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับที่ต้องการ refresh ทีมด้วยการดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีม 5-6 รายรวมไปถึงการที่ออกมากล่าวถึงความมุ่งมั่นและการที่เขารักสโมสรแห่งนี้ก็ทำให้บอร์ดบริหารมั่นใจว่าร็อดเจอร์คงอยากต้องการสร้างความสำเร็จกับทีมต่อไปในอนาคตครับนี่ก็เป็นเหตุผลสุดท้ายครับที่เบรนแดน ร็อดเจอร์สมควรที่จะได้รับการพิจารณาคุมทีมต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ไปต่อกับเลสเตอร์ซิตี้สวัสดีครับ